จากที่เรากลับไปเราไปเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เงินแสนเป็นของเราแน่นอน พวกเราทีมมาลาย
สู้
สู้
ผ่านมาถึงวันนี้เงินแสนไม่ไกลเกินเอื้อมยอดแหลมสู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิจัยไทยคิดนะครับรายการสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวและทีวีไทยนะครับ วันนี้เราจะทราบกันแล้วนะครับว่าทีมไหนจะได้รางวัลนะฮะหนึ่งแสนบาทพร้อมกับตำแหน่งสุดยอดนักวิจัยนะฮะในรายการวิจัยไทยคิดเห็นถ้วยรางวัลสวยงามไหมครับหมุนอยู่นั้น
ใช่แล้วต้องบอกว่าเรารอคอยวันนี้กันมานานแสนนานนะคุณ
ถูกต้องฮะ
กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับ และเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนด้วยเช่นเดียวกัน
คือเรื่องของพยาธิใบไม้ตับ
แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดี
ฮะวันนี้เราจะมีอะไรดีๆมาบอกคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของพยาธิใบไม้ตับ
ค่ะ คือนอกจากเราจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าพยาธิใบไม้ตับเนี่ยเป็นต้นเหตุแล้วก็สาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งท่อน้ำดีใช่ไหม
ครับ
วันนี้นะครับอย่างที่บอกมากไปกว่านั้นอีกเพราะว่านักวิจัยไทยของเรานะครับได้ค้นพบสรรพคุณของสมุนไพรไทย
ครับ
ซึ่งมีฤทธิ์นะครับในการเราบอกว่ามีสรรพคุณที่ช่วยในการลดความรุนแรงนะครับของโรคพยาธิใบไม้ตับแล้วก็โรคมะเร็งท่อน้ำดีด้วย
อืม ครับ เป็นของธรรมชาติที่เป็นของพื้นบ้านของประเทศไทยนี่นะฮะสสมุนไพรไทยนี่นะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
สามารถที่จะป้องกันได้
ผู้ทรงคุณวุฒิอยู่กับเรานะครับยังอยู่สัปดาห์นี้ต่อเนื่องด้วยกันแล้วก็เป็นกรรมการด้วยนะครับท่านแรกของเรานะครับรองศาสตราจารย์ดรธีรเดชทองอำไพครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการด้านวิจัยและพัฒนาสกวครับ และอีกท่านหนึ่งยังอยู่กับเราในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะครับรองศาสตราจารย์ดรสมชายปิ่นละออครับจากภาควิชาปรสิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพบกันอีกเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันนะครับ
ยังอยู่กับเรานะครับ
และน้องๆสี่สิบคนนะครับก็อยู่กับเราเช่นกันนะครับขอต้อนรับด้วยนะครับ ผู้เข้าแข่งขันเราสองทีมนะครับยอดแหลมและม้าลายเชิญเลยครับมา
อืม อะไรครับ
ยอดแหลมตอนนี้มีคะแนนอยู่ สิบห้า คะแนน ใช่ไหมฮะมีความรู้สึกไงครับกับการเข้ามารอบชิงชนะเลิศและวันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เงินแสนกลับไป
จริงๆแล้วก็ถือว่า เกินเกินที่คาดหวังแล้วนะครับ
ครับ
จริงๆคิดว่าไม่ตกรอบแรกก็ดีใจแล้ว
อืมคือรางวัลนี่คือไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
เออมันนั้นเป็นเพื่อลูกครับ
เพื่อลูก
ทำเพื่อลูกลูกมาเชียร์ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
และลูกสาว
ค่ะ
แล้วคุณตุ๊กล่ะครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาออกรายการที่มีสาระค่ะ
ครับ
ก็เป็นประโยชน์กับคนที่ดู
เอามาที่ม้าลายบ้างนะครับ ตอนนี้คะแนนนำอยู่เป็นไงครับ รู้สึกว่าเราเป็นต่อไหมหรือว่าต้องยังไงบ้างไปทำการบ้านมา
ต่อเยอะนะครับห้าคะแนน
ห้าคะแนน <laughs> ยังมีคะแนนอีกเพียบเลยในวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วได้เตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไปศึกษามาเพิ่มเติมด้วย
แล้ววันนี้คิดว่าจะชนะไหมครับ
คิดว่าเอาให้ขายหน้าน้อยที่สุดแล้วกันครับ
อู้เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะ ขายหน้าน้อยที่สุดอ่ะละครับเดี๋ยวเชิญทั้งสองทีมประจำที่นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่การแข่งขันนะครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ
เอาละครับทั้งสองทีมทีมม้าลายมีคะแนนอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะครับส่วนทีมยอดแหลมมีอยู่ สิบห้า คะแนนคะแนนใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจดู วี ที อาร์ นะครับแล้วก็รับฟังข้อมูลจากอาจารย์ให้ดีนะครับเพราะว่าคำตอบอาจจะอยู่ในข้อมูลเหล่านี้ก็ได้นะครับพร้อมนะฮะ เชิญชม วี ที อาร์ ชุดนี้ครับ
ผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีส่วนใหญ่มาพบแพทย์ในระยะสุดท้ายและเสียชีวิตในระยะเวลาอันสั้นเนื่องจากยังไม่มีตัวตรวจวัดตรวจหามะเร็งในระยะเริ่มแรกการศึกษาวิจัยกลไกการเกิดพยาธิและสภาพจากการติดพยาธิใบไม้ตับและหาตัวบ่งชี้เพื่อระบุกลุ่มเสี่ยงที่อาจพัฒนาเป็นมะเร็งย่อมมีส่วนสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินโรคและการหาสารป้องกันการก่อโรคจึงมีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีในอนาคตเคอร์คิวมินคือสารที่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาจากขมิ้นชันที่เป็นส่วนผสมในอาหารหลายชนิดได้แก่แกงกะหรี่ข้าวหมกไก่และหมูสะเต๊ะจากการศึกษาทดลองได้ผลมาว่าสามารถยับยั้งการเกิดโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีได้อีกด้วย
ที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะครับเอ่อเราไม่ได้ทำรายการอาหารนะครับ
แต่มักจะมีอาหารในรายการของเรา
แต่มักจะมีอาหารในรายการของเราและที่สำคัญเลยนะครับในอาหารประเภทนี้ก็จะมีสารเคอร์คิวมินอยู่ด้วยถูกต้องไหมครับ อาจารย์สมชายครับกว่าอาจารย์จะเจอสารเคอร์คิวมินเนี่ยครับอาจารย์ต้องศึกษาจากสมุนไพรกี่ชนิดบ้างครับ
สารเคอร์คิวมินเป็นสารตัวแรกที่เราสนใจศึกษานะครับด้วยเหตุผลหลายประการนะครับเหตุผลแรกก็คือสารชนิดนี้มันสกัดจากขมิ้นชันซึ่งเป็นสมุนไพรไทยที่ปลูกในบ้านเรามีมากมายอยู่แล้วแล้วถ้าเราศึกษาวิจัยได้ก็สามารถทำเป็นยาใช้ในประเทศเราหรือส่งออกก็ได้อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกินแล้วมันปลอดภัยเพราะว่ามันมีส่วนผสมในอาหารที่เรารับประทานกันอยู่ประจำทุกวันนะครับ เช่นอาหารที่เห็นอย่างนี้นะครับ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะหรือแกงกะหรี่
ครับ
แกงแกงกะหรี่แล้วก็
แกงกะหรี่ใช่ไหมครับ
อืม
ที่
ข้าวหมกไก่
ครับประมาณนี้
เป็นต้นนะครับ
ที่มีส่วนผสมของขมิ้นชันนะครับ นอกจากนี้จากการทบทวนวรรณกรรมนะครับเราก็พบว่า สารเคอร์คูมินมันมีฤทธิ์มากมายเลยนะครับ
ครับ
มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระมีฤทธิ์ ฆ่ามะเร็งในหลายๆชนิดนะครับ
ครับ
มะเร็งหลายชนิดแล้วก็อาจจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ด้วยนะครับ
ครับ
เราก็เลยเออมันน่าจะมีประโยชน์นะใช้ในโรคที่พบมากในบ้านเรา
ครับ
แล้วก็รักษาได้ครับตอนนี้ก็ ศึกษาอย่างลึกซึ้งก็คือเนื่องจากว่าการดูดซึมของเคอร์คูมินมันไม่ละลายน้ำนะครับ
ครับ
มันต้องละลายในสาร อินทรีย์ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เลยพัฒนาประสิทธิภาพของเคอร์คูมินตอนนี้ตอนนี้เราก็กำลังทำวิจัยร่วมกับ นักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับพัฒนาเคอร์คูมินให้เป็น
ครับ
nanoparticle หรือเป็น encapsule เคอร์คูมินเพื่อให้มันดูดซึมได้มากขึ้นแล้วก็ออกฤทธิ์ในร่างกายได้นานขึ้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
อืม เจ้าสารเคอร์คิวมินนี้มีส่วนในการช่วยในการป้องกันโรค พยาธิใบไม้ หรือว่าโรคพยาธิใบไม้ตับหรือว่าโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ยังไงครับอาจารย์
อันนี้เป็นตอนนี้กำลังเป็นขั้นการศึกษาเบื้องต้นนะครับเพราะเป็นการศึกษาในสัตว์ทดลองนะครับเราก็เอาสมุนไพรเคอร์คูมินนี้นะครับผสมในอาหารให้หนูกินนะครับเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กินอาหารเคอร์คูมินคือให้กินอาหารปกตินะครับพบว่า
ครับ ครับ
เคอร์คูมินนี้ก็สามารถลดความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับนะครับลงได้แล้วก็ยังสามารถลดการเกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีลงได้ในหนูนะครับ
อืม
แล้วก็ยังสามารถยืดอายุของหนูได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหนูที่กลุ่มที่ไม่ได้กินเคอร์คูมินนี่หนูมันจะตายเยอะมากเลยนะครับแต่ถ้ากินเคอร์คูมินนี่จะอายุยาวยืนยาวมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ผู้แข่งขันมีอะไรจะถามไหมครับ
ในไอสารเคอร์คิวมินนี่คือมันไปช่วยในการต่อต้านมะเร็งหรือว่าฆ่าเซลล์มะเร็งหรือว่าไปฆ่าตัวพยาธินะครับ
มันก็มีฤทธิ์มากมายนะครับที่ที่พูด
อาจารย์ตอบเท่าที่ตอบได้นะครับตอบเท่าที่ตอบได้
มีมีฤทธิ์มากมายหลายประการนะครับ
<laughs> อ่า
มีทั้ง ยับต่อต้านสารอนุมูลอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ฆ่าเซลล์มะเร็งก็ได้นะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคบางชนิดก็ได้นะครับ
อ๋อนี่คือสรรพคุณโดยพื้นฐาน
ครับแล้วสมานแผลนะครับสมานแผลก็มี
เขา
อ่า
คนใช้นะครับ
อืมมีอะไรถามไหมครับ
ผมว่าคำถามของน้องเมื่อสักครู่นี้ก็
ไม่มีนะ อืม
มีการแบบว่าโบยบินฉลับไปฉลับมากับคำถามเรานะฮะ
ฉลับ
ถ้าไม่มีนะครับเราประจำที่เข้าสู่คำถามที่จะตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ พร้อมนะครับเชิญประจำที่นะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
คุณอาจารย์ครับ
เชิญครับ ก่อนจะเข้าสู่คำถามนะครับ ย้ำกันอีกนิดนึงครับตอนนี้ทีมม้าลายมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับส่วนยอดแหลมมีอยู่สิบห้าคะแนนคะแนนที่เป็นไปได้นะตอนนี้ครับ คำถามสุดท้ายนี้ ยี่สิบ คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี ยี่สิบ คะแนนจากคำถามนี้ สิบห้า คะแนนจากอาจารย์ พีระเดช สิบห้า คะแนนจากอาจารย์สมชายก็เท่ากับ สามสิบ คะแนนบวก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ นะครับและคะแนนจากน้องๆอีก ห้า คะแนน เป็น ห้าสิบห้า คะแนนที่เป็นไปได้นะตอนนี้ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะ <laughs> ว่าว่าทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่าแทบจะไม่แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะแนนห่างกันแค่ห้าคะแนนนะครับ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะครับนี่คือคำถามที่จะ ตัดสินนะฮะ มีส่วนในการตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์นะครับ คำถาม ถามว่า เคอร์คิวมิน มีผลต่อการลดความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีได้อย่างไร หนึ่ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิ สอง ลดการอักเสบของร่างกาย หรือ สาม ขับพยาธิออกจากร่างกาย อีกทีหนึ่งนะครับเคอร์คิวมินนะฮะ มีผลต่อการลดความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีได้อย่างไร หนึ่ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิ สอง ลดการอักเสบของร่างกายหรือ สาม ขับพยาธิออกจากร่างกาย หนึ่งนาทีครับ ตอบไม่เหมือนกันครับเอาละครับ ข้อที่แล้วคุณไม่ได้วิเคราะห์ก่อนใช่ไหมครั้งสัปดาห์ที่แล้ว คุณมีคะแนนนำอยู่ตอนนี้ คุณต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ คุณตอบมาว่า ยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิ หนึ่งนาทีครับ สมาธิดีๆนะครับสมาธิดีๆมีผลนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า
ฟังพูดก่อน
อาจารย์ทั้งสองท่านมีสามสิบคะแนนรวมกันถ้ารวมถึงน้องๆนะครับอีกห้าคะแนนเป็นสามสิบห้าคะแนนตรงนี้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าคำตอบนี้นะ วิเคราะห์เฉยๆนะพร้อมนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ที่เราตอบข้อหนึ่งนะคะ การยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิก็จากที่ได้ถามอาจารย์ไปค่ะว่าเคอร์คูมินที่มันสามารถทำได้ก็คือยับยั้ง อนุมูลอิสระ แล้วก็มีแบบฆ่าเซลล์มะเร็งแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคบางชนิดด้วยค่ะ ไอตัวที่มันยับยั้งอนุมูลอิสระ มันก็จะอาจจะโยงเกี่ยวข้องกับข้อที่แล้วอะที่ พอเรา แบบมีมีพยาธิในร่างกายเนี้ยร่างกายก็จะสร้าง ไอ อนุมูลอิสระว่ามาต่อต้านเนี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเคอร์คูมินเข้ามาช่วยเสริมทำให้ร่างกายมันสมดุลได้
ก็คือลดจำนวนพยาธิให้มันมีการเจริญเติบโตน้อยลงร่างกายก็จะได้ผลิตไอสารอนุมูลอิสระน้อยลง ซึ่งมันอาจจะมีผลที่ทำให้เป็นมะเร็ง แล้วก็ไอ การที่ว่าจะลดอาการอักเสบของร่างกายคำว่าลดอาการอักเสบนี่มันไม่ได้แปลว่า โรคนี้จะ บรรเทาโรคลงแค่เรามีอาการอักเสบน้อยลงแต่โรคเราก็ยังเป็นโรคอยู่ แล้วก็ข้อที่สามคือช่วยขับพยาธิออกจากร่างกายนี่คืออาจารย์ไม่ได้พูดถึงเลย ในนี้คืออาจารย์ คือ ไม่มีในข้อมูลที่เราจะเอามาวิเคราะห์เลยก็เลยไม่เลือกข้อสาม จึงเป็นบทสรุปว่าเราจึงเลือกข้อที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับขอโชคดีนะครับ พร้อมนะฮะคุณตอบว่าลดการอักเสบของร่างกายครับพร้อม
ครับ
เชิญครับ
ที่ตอบว่าลดการอักเสบของร่างกาย ผมอ่านจากโจทย์นะครับ โจทย์ถามว่าเฮอร์คิวมินมีผลต่อการลดความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีได้อย่างไร ผมมองว่า ตอนนี้พยาธิเริ่มไม่มีไม่มีจำนวนพยาธิเริ่มไม่มีความหมายเพราะเนื่องจากมันเป็นโรคแล้ว มันเป็นโรคแล้วทั้งโรคพยาธิใบไม้ตับและโรคมะเร็งน้ำดี เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลดการเจริญเติบโตมันคงไม่ไม่ทันเนื่องจากตอนนี้ร่างกายมันเป็นโรคแล้ว ในเรื่องของการขับพยาธิออกจากร่างกาย
กินยาถ่ายได้
ผมคิดเหมือนน้องว่าอาจารย์ไม่ได้พูดถึงเลยอาจจะเป็นอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ไปกินยาขับพยาธินั่นนั่นนั่นเป็นส่วนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ความคิดเห็นตั้งแต่แรก ส่วนเรื่องลดการอักเสบของร่างกาย ผมตีตรงๆจากโจทย์เลยว่ามีผลต่อการลดความรุนแรง ผมมองว่าอย่างที่ เราเราดูภาพจากวิทยาตอนแรกคนที่เป็นโรคมะเร็งจะตัวบวมท้องบวมเหมือนเหมือนเกิดการอักเสบเพราะฉะนั้น มันมีผลต่อการลดความรุนแรงโดยตรงก็คือไปลดอาการบวมเพื่อให้มันบรรเทาทุเลาลง อย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกว่าเอ้ยตอนที่ดูวิทยากันอาจารย์บอกว่ามันมีผลในเรื่องของทำให้ผิวสวยด้วยผมว่าน่าจะน่าจะเป็นส่วนประกอบด้วยครับ
ครบแล้วนะครับ คุณเบสครับ
ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับคำถามในข้อนี้แล้วก็เป็นคำถามตัดสินซะด้วยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มให้คะแนนในวันนี้กันดีกว่านะครับห้าคะแนนแรกจะเป็นของทีมไหนนะครับ แน่นอนครับห้าคะแนนนี้จะมาจากน้องๆสี่สิบเสียงจากตรงนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับมีผลมากเลยนะครับห้าคะแนนนี้ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สามยกเลยครับ และตอนนี้คะแนนเสียงออกมาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับ ม้าลายในรอบนี้ได้ไป สิบสอง เสียงนะครับ ยอดแหลม ยี่สิบแปด เสียง เพราะฉะนั้น ห้า คะแนนนี้แน่นอนครับเป็นของยอดแหลมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วนะครับระหว่างทีมม้าลายและทีมยอดแหลมเสมอกันที่ยี่สิบคะแนน ที่สำคัญตอบไม่เหมือนกัน เรายังจะไม่เฉลยนะครับแต่ผมจะ หันความสนใจไปทางอาจารย์ทั้งสองท่าน นะครับ ต้องเดินไปหาท่านสองท่านนะฮะอาจารย์พีระเดชและอาจารย์สมชายนะครับ ด้วยจุดประสงค์หลัก คือจะดูว่าทั้งสองท่าน เลือกให้คะแนนทีมไหนก่อน นะครับแต่ยังไม่ยังไม่ต้องบอกนะฮะแค่อาจารย์บอกผมว่าอาจารย์จะให้คะแนนทีมไหน
วงไว้ก็ได้ครับหรือเขียนไว้ครับ
นะครับวงนะครับ เอาละครับ
โอเค
บอกก่อนได้เลยฮะว่าทั้งสองท่าน ให้คนละทีม สิบห้าคะแนนของ อาจารย์แต่ละท่าน ผมให้บอกก่อนเลยนะฮะ
บอกกันได้เลย
บอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเฉลยนะครับอาจารย์พีระเดชให้ทีม
ม้าลายครับ
ทีมม้าลายครับสิบห้าคะแนนเป็นของทีมม้าลาย แน่นอนครับอาจารย์สมชายให้กับทีม
ยอดแหลมครับ
ยอดแหลมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่ที่สามสิบห้าคะแนนนะครับ คะแนนจากน้องๆมาแล้วคะแนนจากอาจารย์ทั้งสองท่านมาแล้วนะครับเสมอกัน และตอบไม่เหมือนกันด้วย นะครับ จะมีผู้ชนะเลยหรือเปล่าหรือว่าจะต้องทำการแข่งขันในข้อต่อไป sudden death เราจะมาทราบกันตอนนี้เลยนะครับ คำถามของเราฮะเราถามว่าเคอร์คิมินมีผลต่อการลดความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีได้อย่างไร หนึ่งนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตของพยาธิสองลดการอักเสบของร่างกายสามขับพยาธิออกจากร่างกาย คำตอบ ที่ถูกต้อง เอาเป็นว่าผมตัดออกก่อนนะครับขับพยาธิออกจากร่างกายไม่ใช่เราตัดทิ้งไปเลยนั่นหมายความว่า ยืนอยู่ตรงนี้นะครับไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งเป็นแชมป์แล้ว และคำตอบที่ถูกต้อง ในข้อนี้ ที่จะทำให้ทีมใดทีมหนึ่งเป็นแชมป์ในรายการของเรากับเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนะครับ คำตอบที่ถูกต้องครับ ลดการอักเสบของร่างกายครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ทีมยอดแหลมครับตอบถูกในข้อนี้นะครับ รับไป ยี่สิบ คะแนนนะรวมของเดิมที่มีอยู่ สามสิบห้า เป็น ห้าสิบห้า คะแนนครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้โห โห คุณตุ๊กโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตอบถูกในข้อนี้นะครับลดการอักเสบของร่างกายอันนี้ต้องเรียนถามอาจารย์สมชายนะครับว่าทำไมคำตอบถึงเป็นข้อนี้ครับ
โรคพยาธิใบไม้ตับนะครับ การเกิดโรคที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนั้นกระบวนการสำคัญก็คือกระบวนการอักเสบนะครับ เมื่อมีการอักเสบก็มีการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็มีการทำลายสารชีวโมเลกุลต่างๆ แล้วก็ทำลายยีนที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง แล้วก็เป็นมะเร็งตามมาถูกไหมครับ อันนี้ ถ้าเมื่อไหร่ ขมิ้นเนี่ยไปสามารถลดกระบวนการอักเสบได้ ก็จะเป็นการลด รอยโรค หรืออนุมูลอิสระที่จะไปทำลายเซลล์ของตัวเองได้นะครับ ก็จะลด พยาธิสภาพของโรคพยาธิใบไม้ตับ แล้วก็ยังลดการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่ากระบวนการอักเสบนะครับเป็น สาเหตุของการเกิดมะเร็งหลายๆชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ขมิ้นมีฤทธิ์ในการยับยั้งการอักเสบก็สามารถที่จะยับยั้งทั้งโรคความรุนแรงของโรคพยาธิใบไม้ตับและโรคมะเร็งท่อน้ำดีได้ครับ
อาจารย์พีระเดชครับทำไมอาจารย์ถึงให้คะแนนกับ ม้าลายฮะ
ทั้งคู่ผมให้คะแนนเท่ากัน แต่ผมไปบวกกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วย ในข้อแรกนะครับของสัปดาห์ที่แล้วนะครับความจริงทีมม้าลายเนี่ยตอบสู้ทีมยอดแหลมไม่ได้ นะครับ แต่พอมาข้อสองนะครับ ทีมม้าลายตอบได้ดีกว่า
ข้อสุดท้ายที่เฉลยในวันนี้นะครับ ผมว่าทีมยอดแหลมนี้วิเคราะห์ได้ได้ดีนะครับ เนื่องจากว่าเขารู้จากว่าการเกิดโรคเนี่ยมันสัมพันธ์กับกระบวนการอักเสบใช่ไหมครับที่เราบอก เพราะฉะนั้นเขาก็วิเคราะห์ตรงๆเลย แต่ไม่ได้วิเคราะห์ลึกแบบที่อาจารย์ผมว่าอันนี้ก็เป็นวิเคราะห์แบบชาวบ้านนะครับ ก็โอเคครับผมก็ ก็เลยให้คะแนนทีมยอดแหลมครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านทางด้านหน้าเลยนะครับมาเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมามอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดรสวัสดิ์ตันตรัตน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับเชิญทางด้านนี้เลยครับเชิญครับ และนี่ก็คือเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทครับ อ่านอกจากเงินรางวัลนะฮะผู้ชนะยังได้รับนะครับ ถ้วยรางวัลวิจัยไทยคิดด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญไปรับถ้วยรางวัลเองเลยนะครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นี่คือแชมป์รายการวิจัยไทยคิดครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมนะที่ได้เข้ารอบมาในรอบสุดท้ายนี้แล้วก็โดยเฉพาะทีมที่ชนะเลิศขอแสดงความยินดีครับ สำหรับรายการวิจัยไทยคิดตอนนี้ก็ได้ ดำเนินการมาแล้วสองปีนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้รับความสนุกและก็ความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับอาจารย์อีกสองท่านด้วยนะครับ อาจารย์พีระเดชและอาจารย์สมชายครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนะครับและขอแสดงความยินดีให้กับยอดแหลมด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ และแน่นอนนะครับ น้องๆอีก สี่สิบ คนตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับวิจัยไทยคิดแชมป์ชิงแชมป์ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเราได้แชมป์ประจำปีนี้แล้วนะครับกับเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนะครับวิจัยไทยคิดวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ